Life could be a dream. Life could be a dream.
เรื่องย่อละคร คู่ไฟท์ไฝว้ผี Let's Fight Ghost ออฟนักศึกษาคณะแพทย์ผู้สูญเสียแม่ไปด้วยเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ และห่างเหินกับพ่อ ออฟเติบโตมาด้วยตัวเอง เขามีพลังพิเศษสามารถมองเห็นผีและปราบผีได้ เขาจึงนำความสามารถพิเศษนี้มาหาเงิน โดยรับจ้างปราบผีทั่วราชอาณาจักร ออฟมีเป้าหมายในการเก็บเงินเพื่อผ่าตัดดวงตา เพราะเขาอยากกลับมามีดวงตาแบบคนปกติ ญาติผู้ใหญ่ที่คอยช่วยเหลือออฟมีเพียงอาจารย์มอน อดีตหมอผีผู้แก่วิชา ซึ่งเป็นพี่ชายแท้ๆของแม่ออฟ แต่ในระยะหลังๆ พลังอันแก่กล้าและร่างกายที่แข็งแรงของอาจารย์มอนก็เสื่อมถอยลงไปมาก แต่อาจารย์มอนก็ยังคงปกป้องออฟเสมอ ออฟมีนางในฝันคือน้ำหวาน สาวสวยรุ่นพี่ที่ผู้ชายหมายปอง จนวันที่ออฟได้มาเจอกับจีน ผีสาวความจำเสื่อมที่กำลังตามหาอดีตและการตายของตัวเองด้วยอุบัติเหตุ เมื่อแรกเจอทำให้จีนฝังใจว่าออฟต้องช่วยให้ความจำของเธอกลับคืนมา เธอจึงตามติดออฟเหมือนเงาตามตัว ไม่นานออฟกับจีนก็กลายเป็นคู่หูคู่ปราบผี โดยมีเล้งกับจูเนียร์สองรุ่นพี่สุดเพี้ยนผู้คลั่งไคล้ในการล่าท้าผีเข้ามาร่วมก๊วนด้วย ทำให้ออฟกับจีนสนิทสนมมากขึ้น จนความสัมพันธ์ก็เริ่มเปลี่ยนไป จีนได้มาเจอกับด็อกเตอร์เจต อาจารย์สัตวแพทย์รูปหล่อ จีนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างของด็อกเตอร์เจต และบางครั้งเขาก็ทำตัวลึกลับจนน่ากลัว เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป การตามหาความทรงจำที่แสนวุ่นวายของผีนักเรียนสาวที่ความจำเสื่อม และหมอผีไซเบอร์จึงเริ่มต้นขึ้น ติดตามชมซีรีส์ Let's Fight Ghost คู่ไฟท์ไฝว้ผีได้ทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ทาง True Asian Series HD ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง สองร้อยสามสิบเก้า และชมย้อนหลังได้ที่ True ไอ ดี และ Netflix เริ่มตอนแรกวันพุธที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be a dream. Life could be a dream.